โอ้โห อ้าว คุณหมอฉีดตูด เฮ้ย อะไรวะเนี่ยมีด อ้าว ปัก โอ้โห ปักหน้า ไม่ ปักหัว โอ้โห ดูสิครับผม เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Death Incoming ความตายที่ไม่อาจหนีพ้นกันในตอนที่ 3 กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้วนี่ เราก็ได้ทำการเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณที่น่าสงสารนะครับ ได้มาอีกจำนวนมหาศาลกันเลยทีเดียว เดี๋ยวในวันนี้นะครับ เราจะมาเก็บดวงวิญญาณของใครกันบ้างนะครับ รอรับชมกันได้เลย ก่อนที่จะไปเก็บเกี่ยวนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋นั่นเอง ว่าแล้วก็เริ่มเล่นกันเลยเถอะ เอาละสำหรับตอนนี้ก็ถึงเวลาการตายของเจ้าเชฟคนนี้ ไหนดูสิ เอาแป้งผสมลงไป นวดได้ง่ายขึ้น เฮ้ย ไม่เกี่ยว มา นวดแป้งกันเถอะ ปึ๊บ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 อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ถ้าแบบนี้นี่ยังไงดีนะ รู้สึกว่าจะค่อนข้างยากกันเลยทีเดียวนะครับ เฮ้ย ไว้ด้านหลัง เฮ้ย ลื่น ไม่ โอ้ย โอ้โหหายใจไม่ออก แป้งหนามาก <laughs> เฮ้ย ตายแบบนี้ โอ้โห เป็นการตายที่น่าอนาถเหลือเกิน เอาละ ต่อไปก็ปาร์ตี้กินเค้ก เราจะต้องจัดการกับคนนี้นะครับ โดยการใช้มีดงั้นล่ะ มา ยังไงดีเอ่ย พ่นตรงนี้ เอาไม่ใช่ เฮ้ยหลอดไฟ กดตรงไหนได้บ้างนะ ลูกโป่ง ไว้ตรงแบบนี้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวผม จากนั้นก็ มา เฮ้ย ยังไงเนี่ย หรือว่าเป็นแบบนี้ เฮ้ย มีด โอ้โห โดนตรงนี้ อ้าว มีดตกใส่หัว โอ้โห หลอดไฟนี่ทำให้ลูกโป่งแตกนะครับ แม่โหดเหลือเกิน ต่อไปก็ นี่มันสมบัติล้ำค่า เป็นพืชที่ไม่มีใครเคยพบเคยเห็น มา เอาไฟนะครับ ยังไงดี เอาน้ำลดตรงนี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเฮ้ย เติบโตใหญ่ขึ้น โอ้โห รู้สึกว่าก้าวร้าวเหลือเกิน เอาไฟนี่ จุดที่ตรงนี้ ฮึบฮึบฮึบอะไรก็ไม่รู้ เอาละ ขวดน้ำเทลงไปในรู เฮ้ย มีอีกต้น ไป โอ้โห โดนกัดเลือดกระฉูด แม่โหดร้ายดีจริงๆนะครับ เอาละ ตอนนี้ก็ได้ดวงวิญญาณครบแล้ว เก็บเงิน 500 โอ้โห skin ใหม่ แจ็คสเปโร่เฮ้ย เหนื่อยเหลือเกิน เราจะต้องฆ่าเจ้าคนนี้นะครับ โดยการใช้ก้อนหินงั้นล่ะ เดี๋ยวก่อน ยังไงดี เฮ้ย มีก้อนหินตรงนี้ เอาออกครับผม เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เกือบไป แม่แย่จริงๆ หรือว่า เฮ้ย นกบิน โอ้ย ขี้ อ้าว แบน <laughs> โอ้โห นกตกใจ ตายเลยครับเจ้าคนนี้ เอาละ ดวงต่อไปก็ เฮ้ย นี่มันชาวสวนนี่หว่า กำลังเก็บแบบว่า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห มีการลื่น มา เอาหนูนะครับ เฮ้ย เจอกับดักตรงนี้ด้วย โอ้โห วางกับดักไปทั่ว แสดงว่าอาจจะต้อง เฮ้ย กินตรงนี้ เฮ้ย ตกใจ โอ้โห กับดักเสียบหัว นี่นะครับ ดักหนูนี่ ไม่ยอมดูให้ดี แม่ประมาทไม่ได้เลยกับดัก โอ้โห มานอนในป่าแบบนี้ เราจะต้องจัดการผู้หญิงคนนี้นะครับ โดยการใช้ไฟ มานี่ครับผม เอ้า เฮ้ยตึงตึงตึงอุ้ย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 แดงอ้าวใบไฟ โอ้โหเกรียมครับผมตายแบบว่าโคตรน่าสงสารโอ้โหแล้วจากนี้นี่เจ้าหมาจะอยู่ยังไงเจ้าของได้จากไปแล้วโอ้โหเจ้าคนนี้นี่กำลังแบบว่าจิบชาไม่ใช่สิจิบกาแฟอย่างสบายใจรู้สึกว่าวิธีการฆ่านะครับน่าจะแบบนี้หรือเปล่าเอ่ยมีหนูจี๊ดจี๊ด เอาเค้กนะครับไปไว้ที่ไหนดีเฮ้ยกินเค้กครับผมมาแล้วก็วางลองใส่น้ำตาลนะครับฮึบหยอดเข้าไปในกาแฟไม่ใช่ครับผมเฮ้ยเจ้าหนูตัวนี้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนนี่นะครับลองเอาเค้กเฮ้ยไว้ด้านบนเฮ้ยอาหารเฮ้ยล่วงอ้าวเสียผัวโอ้โหรูปปั้นแม่ไม่น่าไว้ด้านบนเป็นดวงวิญญาณของข้าซะเถอะ <laughs> เฮ้ยห้ามตกปลาแต่เจ้าคนนี้นะครับไม่สนใจนี่อุ้ยได้ปลาแล้วยอดเยี่ยมตกต่อมาฮึบ ได้หลายตัวกันเลยทีเดียว ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะอู้ปลาสีเหลืองมาโยนไปต่อเอาละครับผมอุ้ยปลาฉลามเฮ้ยปลาฉลามโอ้โหดึงลงมาอ้าวไม่โอ้โหหนาวหนาวหายใจไม่ออก เรียบร้อยเฮ้ยน่าสงสารจริงๆ <laughs> ตอนนี้ก็โอ้โหอุ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยกินแล้วก็โยนทุเรศจริงๆเอาละครับผม มาโมโหเตะบอลใส่หน้าเอ้ยล่วงโอ้โหตายทั้งคู่โอ้โหเป็นวิธีการตายที่ค่อนข้างจะโหดร้ายนะครับเฮ้ยทะเลาะกันก่อนตายแย่จริงๆเอาละเก็บตังค์ได้ 12,000 ครับผมปั๊บปั๊บปั๊บได้เวลาการ free spin มาขออาวุธเทพๆหน่อยเถอะปุ๊บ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 300ครับผม ได้เงินอีกแล้วมาเก็บเงินไปก่อนเอาละเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณต่อไปกันเถอะเราจะต้องฆ่าคนนี้นะครับโดยการให้ตกหลุมงั้นล่ะตกท่อนะครับผมอุ๊ยเกือบโดนเอาละเปิดท่อจากนั้นก็ฮึบเฮ้ยตกใจไม่ โอ้โหตกท่อตาย <laughs> เฮ้ยเรื่องจริงก็มีคนที่ตกท่อตายแบบนี้นะครับน่ากลัวจริงๆเอาเฮ้ยตกปลาอีกแล้วอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน ไหนดึงดึงเฮ้ยเฮ้ยคราวนี้นะครับมันไม่ยอมตกมาตายโอ้โหอ่ะเอาปลาไปกินนี่ครับผมหย่อนลงมา ยังไงดีเอ่ยดูสิครับไม่ยอมตายง่ายๆถ้าแบบนี้นะครับหรือว่าต้องเอาฉลามขึ้นไปด้านบนเอ้ยเป็นไปไม่ได้เอาละเฮ้ยอะไรวะเนี่ยปลามาดิ้นโอ้โหทุบทุบทุบเฮ้ยตกน้ำไม่โอ้โหแบบนี้ก็ได้ <laughs> โอ้โหแย่เลยครับทุบพื้นเฉยอะไรก็ไม่รู้ต่อไปก็โอ้โหคนนี้ดิโจรนี่หว่ามีปืนนะครับนี่ปุ้งโอ้โหเฮ้ยตกใจหมดกำลังเป็นที่ต้องการตัวของตำรวจนะครับมาใส่หมวกแบบนี้เฮ้ยอะไรนะเฮ้ยมีคนจะยิงอ้าว sniper ส่องโอ้โหเรียบร้อยในที่สุดก็ตายจนได้แม่ไอ้ฆาตกรใจโหดเรียบร้อยนะครับ เดินทางได้แบบว่ายาวนานกันเลยทีเดียว เก็บตังค์ไปเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บสุดยอดอนูบิสเป็นเทพที่ชี้นำดวงวิญญาณใช่ไหมเอ่ยโอ้โหดูสิครับผมตอนนี้นี่เราจะต้องมาจัดคอนเสิร์ตนะครับนี่กีตาร์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยหล่นโอ้โหตายอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเอ้าตายด้วย <laughs> ไฟซ่อมไม่เสร็จ หัวแตกดูสิครับไม่น่าเปิดคอนเสิร์ตแบบนี้เลยเฮ้ยเล่นสกีเอาละถ้าแบบนี้นะครับต้องให้ตายโดยอุบัติเหตุขุดดินครับผมยังไงดีเดี๋ยวก่อนลองแบบว่าเทน้ำนะครับโอ้โหน้ำแข็ง เฮ้ยลื่นโอ้โหอ้าวเสียบ พุงตายเรียบร้อยมาเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณอีกดวงหนึ่งคราวนี้นะครับโดนเสียบตายกันหลายคนกันเลยทีเดียวจำไว้นะครับว่าของมีคมนี่โคตรอันตรายโอ้โหยมทูตตัวต่อไปนี่เหมือนจะเป็นพีระมิดนะครับในเรื่อง Silent Hill ใช่ไหมเอ่ยแม่ถ้าแบบนี้นี่น่ากลัวแน่นอนอุ้ยจูจุ๊บจูจุ๊บอู้ยาพิษอยู่ด้านบนถ้าแบบนี้นี่เราจะต้องมีการเทยาพิษนะครับดูไว้ก่อนยาพิษที่จะทำให้พวกแกนี่สิ้นชีพเทลงไป ยังไงเอ่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแบบนี้เหรอโอ้โหเฮ้ยหยดลงไปแล้วติ๋งติ๋งมาขอกินหน่อยงับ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  เรียบร้อย <laughs> โอ้โหอาหารมีพิษช่างน่ากลัวเหลือเกินเอาละสำหรับตอนนี้ก็ตกปลากันอีกแล้ว แล้วก็กินแอปเปิลด้วยความสบายใจเอาละตอนนี้นี่เราจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับให้กลายเป็นเนื้อสด จากไส้เดือนรับรองว่าได้ปลาตัวใหญ่แน่นอนไหนดูสิเฮ้ยดึงแล้วดึงแล้วมาโอ้โหจระเข้ <laughs> เป็นไงล่ะเพื่อน ตกได้จระเข้นี่โคตรจะเก่งแต่ก็แลกมากับชีวิตที่ต้องตายจากไปนะครับเฮ้ยน่าสงสารจริงๆมา free spin ปั๊บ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 ไหนดูสิเฮ้ยจะได้อะไรเอ่ยโอ้โห100เหรียญแม่แย่เหลือเกินฮู้เจ้าคนนี้นะครับต้องแขวนคอให้ตายงั้นล่ะถ้าแบบนี้นี่ ยังไงดีนะเอาที่จุดบุหรี่นี่มาไว้ที่ตรงนี้ลองดูหน่อยสิก็เดินมาดับบุหรี่ที่ตรงนี้นั่นเองเอากล้วยเฮ้ยลิฟต์หนีบไม่โอ้โหเฮ้ยไปชื่อฉัน เรียบร้อย <laughs> อุ้ยไปชื่อนี่โดนพัดลมนะครับเป่าเข้าลิฟต์ไปเลยอู้ โหดร้ายเหลือเกินเฮ้ยซุปเปอร์แมนนี่หว่าเอาละใช้ไม้ตีเข้าไป ใช้ยาโอ้โหกล้ามเนื้อสุดยอด โอ้ เฮ้ยโดนดาบเสียบตายโอ้โหเข้าหน้าแบบนี้เลยซุปเปอร์แมนได้จากโลกนี้ไปแล้วโอ้โหอ้าวคุณหมอฉีดตูดเราจะต้องทำให้เกิดอุบัติเหตุให้ได้เอามีดนะครับให้คุณหมอแล้วกันเฮ้ยเลิกฉีดตูดก่อนเพื่อนเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมีดเอ้าปักโอ้โหปักหน้าไม่ปักหัวโอ้โห ดูสิครับผม อยู่ๆมีดก็บิน โหดอะไรขนาดนี้ แม่เป็นการตายที่ค่อนข้างจะน่าตกใจนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บปลดล็อกตัวใหม่ได้แล้ว นี่ข้าคือพีระมิด โอ้โหไหนดูสิ นี่ก็คือไฟแช็ก เดี๋ยวเราจะเอาเป็นผักนี้นะครับ ให้มาถืออะไรเนี่ย เอาไปเวฟนั่นล่ะ โอ้โห ถ้าแบบนี้นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่าเป็นผักธรรมดา เอาละไฟแช็กครับผม เอาไฟแช็กไปเข้าไมโครเวฟ แบบนี้ดิตายแน่นอน เฮ้ยระเบิดระเบิดเข้าหน้า ติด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 ระวัง ระวัง โอ้โห ฟังเพลงไม่รู้เรื่อง เรียบร้อยตัวดำเฮ้ย อะไรของแกวะเนี่ย เอาละต่อไปก็หุยทีวีเสียอีกแล้ว แม่น่าโมโห อุ๊ย รู้สึกว่าจะดูโดราเอมอนนะครับตอนนี้ ให้กินอะไรดี กินเหล้าครับผม กินสเต็ก อะไรเนี่ย วาง ไม่สนใจ ตอนนี้นะครับ เอาเหล้านี่ไปไว้ที่ตรงนู้น ตบตบ อุ้ย ลื่น ลื่น โอ้โหอ้า มีดปักหัว แม่ ตายแบบว่าลื่นหกล้มกันอีกแล้วอนาถจริงๆ เอาละสำหรับตอนนี้ก็ขอเป็นด่านสุดท้ายนะครับ เราจะต้องสังหารคนนี้นี่โดยการให้ไฟฟ้าช็อตเดี๋ยวผม เฮ้ย ละลายแบบนี้ โอ้โห กาแฟร้อน โอ้ย หัวแตก เอ้า ไม่ใช่ให้ไฟฟ้าช็อตงั้นล่ะ โอ้โห แบบนี้ก็ได้นะครับ เย่เก็บเกี่ยวได้ครบถ้วนเรียบร้อย กลับบ้านกันเถอะตอนนี้ ในคราวหน้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสังหารเจ้าชายคนนี้นะครับผม โดยการให้ไม้แหลมนี่เสียบตัวอย่างแน่นอน ก็สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋นั่นเอง ในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ